ครับมาดูนะครับว่าวิธีการซื้อรถของบิ๊กดูยังไงนะฮะอันนี้นะครับถ้าเกิดเราจะดูรถชนไม่ชนเนี่ยดูตรงนี้นะครับรอยตัวน็อตฝาโปรงนะครับชนมาก็ชนหน้านะครับยังไงมันต้องมีการเก็บสีแน่นอนนะฮะดูตามรอยอาร์คนะครับเห็นรอยอาร์คไหมครับนี่ครับรอยอาร์คหนึ่งสองสามเนี่ยครับรอยอาร์คนี่ตามสีนะฮะนี่นะครับ
อ่าอ่า
อ่าประมาณนี้นะฮะ
เอามี chalk mark ด้วย
มี chalk mark มี mark ทุกอย่างครับทุกอย่างจะมี mark หมดเทิดรถสูตรนะฮะมาดูตรงนี้มาดูนี้นี่ฮะรอย mark เห็นไหมมีครบนะฮะเห็นว่าถ้ารถไม่ชนก็จะเป็นสีปกตินี่ครับดูรอยอาร์ค
เออ
รอยอาร์คนี่รอยอาร์ค
แล้วอาจที่เกิดจากหุ่นยนต์
นี่
robot ยิง
ใช่โรบอกนะมีทุกจุดนะครับมาตรงนี้ก็มีนะฮะมาดูมาดูนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี
เอ่อถ้าไม่มีสถานสันนิษฐานว่า
นี่ รถชน
โดนชนแน่นอน
แต่ชนเยอะชนน้อยก็แล้วแต่บางทีช่างซ่อมไม่เก่งนะฮะเนี่ยมีหมดช่างซ่อมไม่เก่งเขาก็โป๊เลยง่ายๆใช่
อืม เอ่อตัดเอาความสบายเข้าแรก
แล้วที่เหลือก็ดูสีดูทั่วไป
อืม
ถ้าเกิดสีมองแล้วมันไม่สะดุดตาก็แสดงว่ารถไม่มีการทำสีมาหรือถ้าเกิดทำมาก็ทำมาดี
อืม อ๋อที่ผมเคยเห็นช่างบางคนบอกอันนี้สีไม่เท่ากันแต่เราดูไม่ออก
อ่าใช่
อืม
คร่าวๆในการดูรถหลักๆประมาณนี้ว่าชนไม่ชนดูง่ายๆก็ดูสีมุมอะมุมซ้ายมุมขวาหน้าหลัง
คร่าว
เพราะมันรถมันจะชนมันจะชนอยู่แค่นี้มันจะไม่ชนมากกว่านี้หรือไม่ก็เข้าข้างๆ
ๆครับ
ก็ดูเม็ดอาร์คเอา
อ่า
อ่ะสั้นๆจบรีวิวประมาณนี้ฮะ
ขอบคุณครับ